สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ กับอาจารย์พิมพรสวรรค์นะคะ
ค่ะ จ้า
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีผ่านไพ่ยิปซีสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
เดือนพฤษภาคมนี้จะเกิดอะไรกับคุณบ้างคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวตนคุณ การงาน การเงิน ความรัก ผลสรุปโดยรวมในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร อ้อยจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ คุณเมฆเป็นอย่างไรคะ
ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
คุณเมฆเป็นอย่างไรคะ คุณเมฆเป็นสามเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เมฆนะ มีคนมาให้นะ สิ่งดีๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นราชาเหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
เหรียญมาเลย ประกบมาเลย แสดงว่าเมฆค่ะ คุณเริ่มแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณเริ่มมีกระตังมาแล้ว แล้วดิฉันก็
ราศีจับ ราศีเศรษฐีจับใช่ไหม
ใช่ แล้วอย่างเดือนนี้คุณน้อยเป็นเดือนกระดุมพระเขา เป็นเดือนการเงิน เป็นเดือนการเงินทำไมต้องเสียงดังขนาดนี้
อย่าคบเขาอะดิ
<laughs> อย่าครบอีกแล้ว เป็นหนึ่งลัคนาที่เรียกได้ว่าราศีจับขึ้นมาแล้ว
อืม
หลังจากที่ระทมทุกข์มานะ
อืม
ก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนการเงิน การเงินคุณมาเต็มอะ
อืม
ดาวปุตะอะไรใหม่ๆ สิ่งดีงามสวยงามมีดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนกระดุมพระคือการเงิน
อืม ค่ะ
ถือว่าคุณเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถหาเงินได้ดีมาก เป็นเดือนที่คุณสามารถทำรายได้ให้กับตัวคุณได้ดีเยี่ยม งั้นเรามาดูกันว่าการงานคุณเป็นอย่างไร
การงานของคนลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงบ้างคะ
การงาน โอ้โห ดีมากๆจริงๆ The World ค่ะ
ว้าว
จะบอกว่าดาวประจำเรือนการงานก็คือดาวเสาร์แล้วมาเป็นเกษตรด้วย ดีมากๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ The Lover ค่ะ
ค่ะ ว้าว
การงานคุณเนี่ยนะ
เลิศค่ะ
เป็น The World คือเรียกได้ว่าการงานมาเป็นเกษตร แล้วอยู่กับดาวพฤหัสบดี คือดาวประจำเรือนสุภะ
ค่ะ
5-7 มาอยู่ในเดือนการงาน ถือว่าคู่นี้เป็นคู่ส่งเสริมให้การงานคุณเนี่ย ชนิดที่ว่าดีมากๆ ใครที่ตอนปี 62 พิมพ์จำได้ว่าพิมพ์ให้กำลังใจคนลัคนาเมษมากๆเลยบอกว่าคุณผ่านมาเจอเราในวันนี้ได้คือดีมาก แต่วันนี้พิมพ์เริ่มอยากให้เรามาคบกัน
อืม ให้คุณให้กำลังใจพิมพ์บ้าง
<laughs> อยากให้เรามาคบกันนี่
เป็นกำลังใจให้พิมพ์บ้าง
เนี่ย ใช่จะบอกว่าเมษคะคุณดีมากเลยอ่ะการงานไม่รู้จะอธิบายยังไงทั้ง
ค่ะ
The World ก็ดี The Lover ก็สุดยอดมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาสนับสนุน
อืม อืม ค่ะ อืม
เรียกได้ว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่การงานส่งผลให้การเงินคุณดีมาก
ค่ะ
ใครที่เป็นเมษแล้วโดนหยุดงานโดนชะลอโดนอะไรก็แล้วแต่เดือนนี้เปิดขึ้นมาโดนเรียกตัวกลับมาเลย
ค่ะ
ให้ไปทำงานเลยมาเดี๋ยวนี้เลยบัตรเดี๋ยวนี้ด้วย
อืม อืมณบัดดล
แล้วเรียก ใช่เรียกได้ว่าการงานคุณมาเต็มนะไม่มีคำอธิบายใดๆมากกว่านี้แล้ว
ค่ะ แล้วการเงินล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
การเงิ
ค่ะ
นคุณเป็น1ถ้วยค่ะ
ค่ะ
ใหญ่มากเงินใหญ่เงินเยอะ เงินยืนหนึ่งนะแล้วก็ราชินีถ้วยค่ะ
โอ้โห
เงินสมบูรณ์
ค่ะอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ
จะบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยนะหลังจากที่คุณน่ะนะถือเงินมาเป็นราชาที่มีเงินมาแล้วมี3เหรียญที่มีคนให้มาแล้วแล้วการเงินคุณได้1ถ้วย
ค่ะ อืม
เงินยืนหนึ่งคือใหญ่มาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณสามารถหาเงินได้ใหญ่หาเงินได้เยอะหาเงินได้แบบไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแล้วถือว่าการงานกับการเงินคุณจัดเต็ม
อืม
ช่วงจังหวะชีวิตแห่งครึ่งปีหลังได้เริ่มต้นขึ้นกับคุณแล้วถือว่าแสงสว่าง
เริ่มต้นได้ดีมากเลยนะ
ใช่แสงสว่างจริงๆในเดือนนี้นะคะ
แล้วความรักล่ะคะ ความรักของคนลัคนาราศีเมษค่ะ
ความรัก เป็นราชาในราชาค่ะ The Emperor นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ The Moon ค่ะคุณอ้อย
โอเคค่ะ
ความรักคุณเริ่มมีเสน่ห์เพราะดาวประจำเดือนการความรักก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักไปอยู่ในเรือนสัชชะ
ค่ะ
คุณเริ่มมีเสน่ห์กับคนรอบข้างคุณเริ่มมีเขาเรียกว่าอริยบทก็คือคุณอาจจะเป็นหนึ่งลัคนาที่มีเรื่องรักซ้อนเข้ามาเห็นไหม
อืม
The Moon คุณอ้อย
ค่ะ
บทเรียนมีนะคะกับลัคนาอื่นนะเพราะฉะนั้นเมษคะในช่วงจังหวะที่การงานคุณดีเหมือนเรามีเสน่ห์ขึ้นน่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนออร่าจับการงานก็ดีการเงินก็ดีไม่แปลกใจหรอกที่มีคนมาชอบ
อืม ใครๆก็เห็นเรามีเสน่ห์ใครๆ
ใช่
เป็นที่จับตาต้องใจ
ใช
อื่ม
ทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์แล้วคุณเป็นราชาในราชาในเรื่องความรักด้วยคือความรักคุณเนี่ยเรียกได้ว่าคุณเองเนี่ยเริ่มเอาแต่ใจแล้ว
อืม อืม
ราชานี่คือเป็นไพ่เอาแต่ใจแล้วนะ
อืม
เริ่มแบบเริ่มเล่นตัวแล้ว
อืม
พอมีคนมาชอบเยอะเริ่มแบบ
ของดีฉันมีของ
แล้วจะบอกว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องเล่นมากนะคะ <laughs> ไม่ต้องเล่นมากค่ะมีคู่อยู่แล้วก็ให้สมบูรณ์แบบไปเพราะว่าการงานกับการเงินคุณดีอยู่
อืม ค่ะ
นะงั้นเรามาดูบทสรุปกัน
โดยรวมค่ะผลสรุปโดยรวมในเดือนพฤษภาคมเป็นยังไงบ้างคะ
บทสรุปโดยรวมคุณเป็นราชาไม้เท้าค่ะเห็นไหมไปทำงานซะ
ว้าวค่ะ
ไปทำงานซะเม่ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละเวลานี้นะ
ค่ะ
The Magician ค่ะ
ค่ะ
เงินมารอบทิศทางเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเดือนหน้าเป็นเดือนมิถุนาเป็นเดือนสัตชะเป็นเดือนของการติดต่อประสานงานเป็นเดือนที่มีความวุ่นวายสุดๆคุณจะไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นนอกจากการงานแล้วการเงินแน่นอน
อือฮึ ค่ะ
ขอให้บทสรุปแบบนี้ว่า มีเงินมาตั้งแต่ต้นเดือน เป็นอีกหนึ่งลัคนาที่น่าคบและน่ารู้จักมากๆนะในช่วงเวลานี้
ค่ะ
<laughs> ในช่วงนี้เลยทีเดียว แล้วก็การงานดีมากๆ
ค่ะ
The Lover มีคนมาช่วยเหลือ การงานมาเต็ม The World สมบูรณ์ทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ ค่ะ
การเงินโอเคมากๆ ยืนหนึ่งถ้วยใหญ่มาก แล้วก็ถ้วยนี้แหละที่ไปอยู่ตรงนี้ก็คือราชินีถ้วยมีถ้วยใหญ่มากๆจริง ๆ แล้วการเงินเดือนหน้ารอบทิศทางเลยนะ
ค่ะ
ความรักเป็นอีกหนึ่งลัคนาที่เริ่มเอาแต่ใจแล้วเริ่มมีรักซ้อน เริ่มเลือกได้ ไม่ต้องเลือกถ้ามีคู่
อืม
เพราะลัคนาอื่นเขามีตัวอย่างมาแล้วนะจ๊ะตัวเอง
อืม
<laughs> ต้องบอกแบบนี้แล้วความรักนี่
<laughs>
แบบนี้คือไม่ต้องคบซ้อนนะจ๊ะ มีคู่แล้วรักเดียวใจเดียวดีที่สุดนะ
โอเค
นั้นเราก็
โดยรวมแล้วดีเกือบหมดเลย
ดีเกือบหมดเลย เป็นหนึ่งลัคนาที่เดือนหน้ามาคบกัน
โอเคค่ะเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราสองคนริต้าสตาร์คอนเน็กกับอาจารย์พีพรสวรรค์ก็มาคุยกันว่าช่วงนี้เนี่ยคนไทยก็คือเจอกับสภาวะโควิด -19 สถานการณ์ปัจจุบันทำให้สุขภาพของคุณการเงินของคุณอะไรก็แล้วแต่มันเหมือนมันรุมเร้าเข้ามา
ใช่ ใช่แล้ว
เราสองคนก็เลยคุยกันว่าสถานีโหราศาสตร์อยากจะมีส่วนร่วม
ค่ะ
ในการช่วยดูแลสุขภาพของคุณจะทำยังไงให้คุณเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวของคุณมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เมื่อช่วงปีใหม่อ้อยเคยจัดโปรโมชั่นเรื่อง Slimme คนคงเคยทราบเรื่อง Slimme ไปบ้างแล้วคือว่าจะเป็นตัวดีท็อกซ์ที่เข้ามาช่วยดีท็อกซ์ทำความสะอาดร่างกายแต่วันนี้จะมาพูดให้ละเอียดนิดนึงค่ะว่าเราจะมาช่วยคุณได้อย่างไรคือเอาพูดง่ายๆว่าช่วงเนี้ยภาวะเรื่องไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 เนี่ยมีผลกับเราเยอะทั่วโลกเลย แล้วมันเป็นไวรัสที่มันไม่ใช่แค่เข้าไปแค่ เหมือนฝุ่น PM 2.5 แค่นั้นคือมันเล็กมันละเอียดกว่านั้นเยอะมันเข้าไปทางลมหายใจเข้าไปในระบบกระแสเลือดได้ทันที
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราโชคไม่ดีโดนพิษนี่เข้าไป
อืม
โดนเชื้อไวรัสโควิด -19 เข้าไป ถ้าข้างในเราแข็งแรงอะค่ะเราจะสามารถเอาออกไปได้และในการที่เอาออกไปเนี่ยมันจะต้องเอาออกจากข้างในเลยค่ะจากทั้งระบบภายในทั้งหมดของเราอวัยวะภายในตับไตโลหิตซึ่งการที่จะเอาออกได้เนี่ยมันเป็นการเอาออกแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนกันเป็นดีท็อกซ์ร่างกายถ้าเกิดจะทำได้ดีจริงๆเลยเนี่ยคือถ้าข้างในแข็งแรงก็คือการไปดีท็อกซ์ตามโรงพยาบาล
อืม อืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายก็แพง ทำไมอ้อยถึงอยากจะแนะนำตัวนี้ให้เพราะว่าอ้อยเป็นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงจากการที่เป็นภูมิแพ้อย่างหนักเป็นภูมิแพ้เป็นหอบเป็นหืดคือเป็นคนที่มีระบบทางเดินหายใจแย่มากเป็นหอบหืดมากแล้วก็เป็นภูมิแพ้อ้อยเคยมีโอกาสเกือบจะเสียชีวิตมาแล้วถึง3ครั้งด้วยกันค่ะ
อื
ก่อนที่จะมาทานตัว Slimme ตัวเนี้ยคืออ้อยเกือบเสียชีวิตมาแล้ว2 ครั้งแล้วพอหลังจากที่มีโอกาสคนที่แบบป่วยอย่างหนักอย่างอ้อยแล้วก็มาทานผลิตภัณฑ์นี้ซึ่งเป็นการผลิตที่ขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาทานเองแล้วก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะขายจะนำมาทานเองแล้วก็ดูแลตัวเองกับคนในครอบครัวซึ่งพอมันได้ผลดีปุ๊บเนี่ยก็เลยมีการจำหน่ายออกไปเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับอ้อยสิ่งที่มันทำให้คนในครอบครัวอ้อยดีขึ้นเนี่ยอ้อยอยากจะเอามานำเสนอกับคุณในราคาหน้าแลบเลยค่ะ
อืม อืม
นะคะเป็นราคาเท่าไหร่เดี๋ยวบอกนิดนึงแต่กำลังจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะมีลิงก์บอกว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีประโยชน์กับคุณอย่างไรบ้างมันจะช่วยให้คุณแข็งแรงได้อย่างไรบ้างเจ้าเชื้อโควิด -19 นี้นะคะ อาหารที่เขาชอบมากๆคือของหวาน
อืม
น้ำตาลของหวานอะไรที่เราทานเข้าไปในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยยิ่งทานของหวานหรือว่ายิ่งทานของที่มันไม่ดียิ่งอยู่บ้านนี่ทานเยอะเลย
อืม
ทานเยอะยิ่งกักตัวยิ่งทานเยอะแล้วก็ยิ่งอ้วนและยิ่งอ้วนมันเหมือนกับว่าเราจะทานวิตามินหรือเราจะดูแลตัวเองอะไรยังไงก็แล้วแต่มันได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
เพราะว่าข้างในมันเหมือนเลือดมันก็ยังไม่สะอาดพอ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ภายในเราสะอาดพอไม่ต้องไปดีท็อกซ์โรงพยาบาลหมด 4-5 พัน แค่ทานตัวนี้ค่ะแค่2กล่องเหมือนคุณไปดีท็อกซ์ที่โรงพยาบาล1ครั้งเลยแค่ 2กล่องเองคือทานติดต่อกันไปเลยเนี่ยทั้งหมดแค่ไม่ถึง2สัปดาห์ค่ะแค่12วัน
อืม อืม
คุณจะรู้ได้ทันทีตั้งแต่ในวันถึง2วันแรกเลยว่าการขับถ่ายของคุณจะดีขึ้นมันจะค่อยๆขับสิ่งของเสียที่หมักหมมที่อยู่ในร่างกายคุณขับออกมาก็เอาเป็นว่าตอนปีใหม่เราจัดโปรโมชั่น
ใช่
ราคากล่องละ990บาทคือซื้อ1แถม1 เท่ากับได้2 กล่อง
ค่ะ เดี๋ยวนะวันนี้พิมพ์ขอให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะขอคุณอ้อยมาเลยว่าคุณอ้อยทำเพื่อแฟนรายการเรานะคะโดย
ราคาหน้าแลบเลยเอาไปพิเศษเลยคือว่าซื้อ1แถม1ไม่พอซื้อ1 แถม2ไปเลย
ใช่ ซื้อหนึ่ง อ่ะซื้อหนึ่งแถมสองในราคาเดิม
ค่ะ 990บาท
ค่ะ
990 บาทในราคาเดิมคุณได้ราคาหน้าแลบเลยซื้อให้ตัวคุณเองหรือเผื่อคนที่คุณรักก็ได้ค่ะเท่ากับซื้อ1แถม2ในราคา990 บาทนะคะแล้วก็ราคาส่ง EMS ทั่วไทย60 บาท
ค่ะ
เท่ากับ 1,050 บาท
ใช่ นะคะ
ขออนุญาตนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ราคานี้จะเป็นราคาที่พิเศษจริงๆสำหรับชาวสถานีโหราศาสตร์จริงๆอ้อยมีให้แค่200ชุดนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะดูแล
ขอให้มีสุขภาพดีทั่วกัน
ใช่อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ